โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ในรายการ DIKKY นะครับ วันนี้ผมจะมาทำระเบิดไก่นะครับ ผมจะทำแป๊บเดียวพอ ระเบิดไก่ นะ ระเบิดไก่ ระเบิดไก่ โอ้โห โอ้โห ฉันต้องทำอะไร สักอย่างแล้ว นี่นะระเบิดไก่ของเรา เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ท่านผู้ชมว่าควร รู้แล้วแหละ แต่ผมจะมาสอนนะ ใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ใครรู้แล้วไม่ต้องดูก็ได้ ระเบิดไก่ ระเบิดไก่ เราจะไปวางไก่แล้ว โอ้ยา ว้าวว้าวว้าว นะว้าว ระเบิดไก่ของผม ไก่พวกนี้ผมขอฆ่าทิ้งให้หมดก่อน งั้นผมขอตัวไปฆ่าทิ้งกัน โอเค ตอนนี้เราก็วางเสร็จแล้ว เราจะไปปล่อยแล้ว one two three ไก่มันจะกระจายอย่างนี้ แล้วเครื่องผมก็จะแหลก แล้วปุ่มผมก็จะหาย นี่ไง โอ๊ย แป๊บนึงนะครับ นี่มาแล้ว ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปหน้าไม่รู้จะเป็นอะไรดี หรือว่าเป็นเกมอะไรก็ยังไม่รู้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วย บ๊ายบาย